New construction options.
สวัสดีครับสองท่านที่กำลังรับชมอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Building.
แล้วแล้วเพื่อนร่วมทีมผมอยู่ไหนคนหนึ่งผมอยู่จุดไหนเนี่ยอยู่ข้าง
Construction complete.
ฮะ
ล่างเหรอ
อะไรนะ
New construction options.
ผมอยู่จุดไหนเนี่ยข้างล่างเหรอ
Building.
ผมอยู่ข้างบน
เกิด เกิดปัญหาขึ้นที่ว่าผมหาตำแหน่งไม่เจอ
Construction complete.
ผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบน
Building. Training.
อ๋อเฮ้ยมันซ้าย
ตรงข้ามกับคุณข้างบน
ขวา
New rally option.
ครับเดี๋ยวผมบอกไปบันได
ปกติมันปกติมันไม่สุ่มแบบนี้นี่
New rally point established.
นี่มันไม่ปกติไง
มันไม่ใช่แล้ว Country Swing เวอร์ชันไหนเนี่ย
Unit ready.
เอาเด้เอาเด
Construction complete.
้ เอาเด้รถแล่แหลมเอาเด้มาเด้ เอาเด้ทางนู้นก็โดน
Rally point established. Repairing. Our base is under attack.
เอาเด้
Unit ready.
เอาเด้
Repairing. Structure garrison.
เอาเด้ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบมา
Unit lost. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
เอาเด้เอาเด้
Unit ready. Unit lost.
เอาเด้แถวนี้ของผม
Unit ready. Church sold.
เอาเด
Construction complete.
้
Our base is under attack.
เอาเด้
Unit ready.
รถแหลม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 
Unit ready.
ไอ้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 
Unit lost.
เอาเด้เข้ามาเด้นี่ ถิ่นผม
Unit ready. Unit lost. Insufficient funds.
เอาวะแก๊งฝั่งทน
Unit ready.
ก็พกลุกชลบุรีตี
Repairing.
เอาเด้เข้ามาเด้นี่ถิ่นผม
Structure abandoned. Unit lost. Unit promoted.
Let's go
Our ally is under attack.
ภารกิจลุล่วงแล้ว
Unit ready. You are victorious.
แต่
Player defeated.
เออมันได้เว้ยมันได้เว้ยถ้าอยากจะมาเจอกันแบบ Real Time และไม่พลาดความสนุกสามารถมาพบกันได้ที่ twitch dot tv slash sightedch อย่าลืมแวะมาทักทายกันด้วยนะครับ
Building.
Then this guy is coming he's coming wow oh my god เฮ้ย yes <laughs> oh oh my goodness oh my goodness oh god wow
Under attack.
รถแร่เข้าหนึ่งคัน
Building.
ตั้งฐานซ่อมทันป่ะ
Ore miner under attack. On hold.
เร็ว
Ore miner under attack.
ทันไหม
Building.
เสียเวลาไหมเนี่ย
New construction options.
เออทัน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 
Building.
Looks like good place to mine.
Construction complete. Building.
เขาต่อหาลงข้างล่าง
Unit ready.
เฮ้ยเขาต่อเหมือนกันเขาต่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมีแผนผมมีแผน ผมฝากโยริด้วยนะผมจะจัดการแค่ตัวนี้โดยคนเดียวละ ผมจะโฟกัสแต่ฝั่งนี้
Unit ready.
ผมจะพยายามเหมือนกัน
ผมมีแผน
Construction complete. Cannot deploy here.
ขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อน
Unit ready. Building. Low power.
เอาเอาตรงนู้น ยูริย้ายฐานนี้
Spy plane ready. Unit ready. New construction options. Our base is under attack. Unit ready. Ore miner under attack. Repairing.
มาเร็ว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 
Unit ready.
มาแล้ ว
Ore miner under attack.
ใส่เลย
Unit lost.
เอาดิเอาตรงนั้นไปเอาได้เอาไป
Unit ready.
เอาวะเดดนอตเวียดนามก็มา
เอาได้เอาไป
คุณผู้ชมเดดนอต เวียดนามวะครับ
Our base is under attack. Structure sold. Construction complete.
โอ้โหยิงอย่างไกล
Structure sold. Unit ready. Select target. Building.
Ready, comrade. Vehicle reporting. Ready, comrade. Changing position.
Unit ready.
Location confirmed. Yes, Commander. Captain
เอาได้เอาไป เอาได้เอาไป เออหลุดมาคันนึง
Yes, Commander. Target ready, comrade. Moving.
Unit ready.
Reporting. Fire at will. Captain confirming.
Construction complete.
ผมได้แล้ว
Force shield ready.
มา
Unit ready.
เราเน้นเกมยาวๆ
Building. Construction complete. Our base is under attack. Unit lost. Building.
เราเน้นเกมยาวๆ
Unit lost.
เราเน้นเกมยาวแล้วไม่เน้นจำนวนเราเน้นคุณภาพเออหมด
Construction complete.
เรดนอตยังอยู่
Player defeated.
แรม ไปแล้วคนหนึ่ง
Spy plane ready. Unit ready. Cancel.
ครับเอ็นเกมเรา
Waiting order. Yes, Commander.
นี่ครับเอ็นเกมเรา
เรดนอตยิงไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ
Position.
ผมมาแล้วผมมาแล้วตัดเรดาร์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไอ้โล้นจะออกมา
Unit ready.
ไม่จำเป็น
<laughs> ตัดเรดาร์ก่อนเดี๋ยวโล้นออกมา
เลยโน้ตเพราะว่ายังไงก็สะกดไม่ทันหรอกเยอะขนาด
Iron curtain ready. Select target.
โหคุณรวยขนาดไหนครับคุณสีฟ้าคุณเอาฟรุตไปใส่ในไบโอรีแอคเตอร์ครับคุณรวยนะครับเนี่ยคุณรวยแบบมีมีเพชร
Unit promoted. Warning, Iron curtain activated.
เก็บทอง
Unit ready.
มีเพชรเก็บทอง
ไอหอกหัก
รถแรกเป็นรถที่ชอบทอง
ไอหอกหักมีเพชรเก็บทองไอหอกหักแดกมันลูกแดกมันแดกมันอีกนิดเดียววิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่งเอากลับมาเถอะลูกตายไปแล้วอุ้ยแมงมุมมาว่ะแมงมุมเอาแมงมุมพวกเรามาตกใจหมด
นั่นแน่ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
Unit ready.
ฮะผมไม่มีผมมีตัวเดียวนะไม่ได้มีสองตัว
Construction complete.
อยู่ข้างล่างนะไม่ใช่เหรอ
อ๋อข้างล่างข้างล่างตัวเดียวนะข้างล่างตัวเดียว
Building.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรัชรัชพวกรัช
Unit ready.
เวนเอ้ย
เข้าไป เอือแตก
Unit lost.
ช้าไปหน่อย
ใช่ไหม
Building.
ใช่ครับผมสีฟ้า
Structure sold.
ไอ้สีสีน้ำตาลใช่ไหมไอ้
Hello there.
เอื้อโดนเข้าให้
สีใช่ไหมได้ได้
Unit lost. Unit ready.
เรากำลังจะรวยรวยรวย
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่บุกคุณอ่ะ
ตรงไหนครับ
Insufficient funds.
เขาเอา engineer ใส่ไป
โอเคได้ไม่เป็นไรครับเอา อยู่
On hold. Cancel.
Hello there. Oh shit.
จะโดนอยู่ เหรอ
Here we go again.
Unit lost.
เออ
Cancel.
ยิงทิ้งเลยก็ได้อะ
Our ally is under attack.
เอา รวย ใครโดนอะไรเอ้าโดน ยึด
Unit ready. New construction options. Training.
ก่อนผมต้องดองเงินใหม่
Unit ready.
ผมแบ่งรถรถแรกคันนึงไปเก็บเก็บเพชรข้างบนดีกว่า ไม่ได้เดี๋ยอย่างนั้นนะต้อง
Unit ready.
อันเน่ มาแล้ว
Beacon placed. Our ally is under attack.
แมงมุมหาย
Unit ready. On hold. Building.
Ready, comrade. Target sighted.
Construction complete.
Location confirmed.
Spy plane ready.
Moving.
Our ally is under attack.
Moving. Location confirmed.
Low power.
Comrade.
New construction options.
ระวัง
Vehicle reporting.
Beacon placed.
Location confirmed.
Unit ready.
Oh,
Ally is under attack.
อย่าไปยิงมัน
เอา
Unit ready. Building. On hold.
โถโดนหลายทางไว้เรา
Cancelled.
เดี๋ยวผมไปช่วย
Our ally is under attack.
เดี๋ยวผมจะไปช่วย ถ้าทำได้
Vehicle reporting. Vehicle reporting. Moving. Changing position. Ready for meltdown. Vehicle reporting. Location confirmed.
Unit lost.
Vehicle reporting. Moving.
Construction complete.
Changing position.
Unit ready.
Attacking! Moving.
ทางคุณเป็นไงบ้าง
Unit lost.
Moving.
กำลังลำบากหนัก
Ready, comrade.
เพราะว่าแกนคานอนลงมาแล้ว
Moving.
ผมดันขึ้นไปไม่ได้ว่ะ
Building.
Scorched earth.
เนี่ยมาอีกแล้ว
Waiting order. Target sighted.
แต่ผมมี super weapon
Comrade.
The instrument of doom.
Location confirmed.
Our ally is under attack.
อ้าว
Unit ready.
แล้ว
ยึดอีกแล้ว
Construction complete. New construction options.
Vehicle reporting. Location confirmed. Moving. Moving.
ระวังครับระวังระวังระวัง
Beacon placed.
Ready, comrade.
แตกพอดี
โดน อีกรอบนึง
Unit ready.
Location confirmed.
Repairing.
お前はもう死んでいる。何？
Vehicle reporting.
You serious?
Unit repaired.
พอไหมเนี่ยไม่พออยู่พออยู่
Repairing.
Moving.
Armageddon is here. Excellent.
Building. On hold.
พลังงานไม่มีอยู่เนี่ยฮะ
Cancelled. Unit ready.
Ready for deployment. Ready for deployment. Ready, comrade.
It is day of judgment.
Location confirmed. Moving. Moving. Location confirmed.
ระวัง
อะไรมาอีก
Unit lost. Unit ready.
มันวิ่งไปนู่นแล้ว
Changing position.
Construction complete.
Moving.
Warning, chronosphere detected.
Location
Unit lost.
โรสเปียของเขานะไม่ใช่ของเรา
เออหมดแล้วหมดแล้วสีแดงไม่มี อะไรแล้ว
Unit ready.
ไปเลยไปดิจังหวะนี้
Location confirmed. Changing position. All systems operational. Airborne artillery.
Insufficient funds.
Transporting siege weapon. Transporting siege weapon.
Unit
Siege chopper checking in. Load up the belt.
ไปส่งคนบ่อยๆหรอกโว้ย
Looking for clearing. Looking for clearing. Transporting siege weapon.
Repairing.
ชมพูยังมีโคโน สเฟียร์
Unit ready.
Moving in. Transporting vehicle reporting.
เอางี้นะครับเอางี้
Changing position.
Unit ready.
มีอะไรบ้างตรงนั้นโอ้ตอนนี้อีกนิดอีกนิดนึงจะได้แล้ว
Vehicle siege chopper, airborne artillery.
ตรงนี้นะ
Beacon
Looking for clearing.
ต้องคุมให้ผมอ่ะ
placed.
เออต้องคุมให้
All systems operational.
ใช่ใช่
แล้วเข้าไปลุย
Transporting ready weapon.
เพราะผมกันได้อยู่ ไม่เป็นไม่มี
Siege chopper, airborne artillery.
ปัญหา
Airspeed to maximum.
สิบวินาทีนะ
Unit ready.
ผมไม่ โดน Fortress สองคันอ่ะ
Airspeed to maximum.
Iron curtain ready.
โอเคครับมามามาพร้อมแล้ว
Select target.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Force shield ready.
เอาเลย
Waiting artillery.
Warning, Iron curtain activated.
Ready. Looking for clearing. Looking for clearing. Moving in.
Unit ready.
Transporting siege weapon.
Chronosphere
Transporting siege weapon.
Chronosphere
Chop them all down.
ลุมสกรรมสิครับจังหวะเนี้ย
Vehicle ready for deployment.
Unit promoted. Unit ready.
เฮ้ย ไม่รู้ว่าในนั้นมีอะไรไปบ้างนะ
Unit lost.
Ready, comrade.
Unit ready.
Moving. All systems operational. Waiting order. Moving.
Our base is under attack.
Moving.
ไม่มีอะไรนี่หว่า
Unit ready.
Moving.
Our base is under attack.
โอ้ โอ้
Unit promoted.
บ้าบออะไร
โอ้วางระเบิด
Repairing.
Airborne artillery.
Player
Ready for deployment.
เอ้ย
Airborne artillery.
อ่ะ
You are victorious.
แหมเกมนี้เรียกได้ว่า
ตัววางระเบิด
ตื่นเต้นตื่นเต้นเขาไม่มีตัว H
คือผมผมผมพูดจากใจจริงนะ
ไม่มีตัว
ผมเล่นโซเวียตสี่รอบติดแล้วเนี่ย
ว่า งั้นเอาไปอีกรอบหนึ่ง
สี่รอบติดแล้วเนี่ย
เนี่ยเอาไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยสีเขียว
เขียวโอเค
อิหร่านอิรัก
เฮ้ย ฝั่งเราดีฝั่งเราดีฝั่งเรามีพันธมิตรด้วย
ชื่อประเทศอะไรนะผมจำแบบตลอดเลย
Ready for deployment.
New construction options.
รัชไหมครับรัชไหม
Building.
รัชเหรอ
เอาการเดียนจี
แล้วแต่อะ
ไอวิ่งตามไรโน่มา
Construction complete.
แต่ผมอยาก
Building.
ผมอยากเล่นแบบ
New construction options.
แบบ RTS แล้วอะ RTS เกมอะไม่เอารัดเกมแล้วอะเบื่อ
โอเค
Construction
ชนะ
ครับได้ได้
complete.
ตลอดเลย
ได้งั้นก็ไม่รัช
Building. New construction options.
เราก็ลุยต่อไป แบบไม่รัช
Unit ready. New rally point established.
แต่ไม่รัดที่ไรเราจบไม่สวยสักที
Construction complete.
อ่ะจริงปะ
Unit ready.
ผมพูดจริงปะ
ก็อาจจะจริง
เฮ้ยตกใจหมด
Building.
Tools ready.
Construction complete.
Examining back.
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
โอ้มาผมมาผมเฮ้ยมาผมเก็บหมดสวย
Construction complete. New construction options.
มานี่แล้วตัวหนึ่ง
Unit lost.
เอ้า unit lost ไม่เป็นไร
Unit lost.
เอื้อตายไม่เป็นไรครับเห็นทานเห็นทานเห็นทาน
แดกมันเอ
Construction complete.
อ ดีมากลูก
New construction options.
แล้วประเทศอะไรอ่ะเยอรมันเช็ดเผ็ด
Building.
เยอรมันนะเยอรมัน
Unit ready.
ผมรถแรกสองคันเลยนะ ผมว่าน่าจะเอาน่าจะไหวโอ้บังเกอร์ตั้งบังเกอร์ที่ตรงนี้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน Hey, what's up, Debs?
Unit ready.
How are you today? How are you today, man?
Construction complete.
I am Jeff.
Building.
I am Jeff.
เอ่อรถแรกเฮ้ย จังหวะดีจังหวะดีปืน
Construction complete. Unit ready.
เออโอ้โห
Unit lost.
ได้ไหมได้ไหม
บังเกอร์
Beacon placed.
ซึ่งงั้น ไป
Low power. Building.
You rally point established.
New construction options.
Is
Unit ready.
really อ่า is
เฮ้ยเฮ้ย
Our base is under attack.
เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม ซี วี เอ็ม ซี วี เอ็ม ซีวี
Ore miner under attack.
อ่า it's nine p m here ยิง เลย
Unit lost.
Ready for deployment.
เพื่อ สันติและสร้าง
Unit ready. New construction options.
อ่า I'm doing great, man, thanks.
เราจะไม่กด กันนะจ๊ะ
Moving.
Building. Training. New rally point established.
แมงมุมเพียบเลยอะ เข้า ไว้
เขาเขาเอาเขาเอามา
Construction complete.
เอามาแก้
Unit ready.
Tank Destroyer โดยเฉพาะเลย
Structure garrison. Building. Training. Unit ready.
Moving.
New rally point established. Construction complete. Unit ready.
ลึกๆ
Cannot deploy here. Building. Structure garrison. On hold.
Let's do A P O C.
Building. New construction options.
Oh, here we go again, man.
Location confirmed.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเพียบเพียบเพียบ
ข้างบนข้างบน
Beacon placed. Construction complete. Cannot deploy here.
Ready, comrade.
ผมวิ่งไปช่วยอยู่
Unit ready.
ทันไหมเนี่ย ไม่ทัน โอ้ย หมดเลย
Unit lost. Construction complete.
เฮ้ยเฮ้ย Battle Lab
Structure sold. Unit promoted.
โอเค
Unit lost. Building.
Vehicle reporting. Moving. Waiting orders. Moving out. Moving out.
Building. Unit ready. Our ally is under attack. Construction complete. Unit lost. Construction complete.
Conscript reporting. Order received.
Training.
โอ้
Unit ready. Cannot deploy here.
I'm busy focus focusing right now, man.
New construction options.
เฮ้ยแล้วรถแรกผมมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
Building. Structure garrison.
Yeah.
Vehicle reporting.
Beacon placed.
Let's go.
On hold. Building.
We need to build nuclear.
Spy plane ready.
Location confirmed.
ไม่น่าล่ะมันก็ร้อง All Miner Under Attack ตลอด
Vehicle report ready, comrade. Location confirmed.
Someone's coming here. Someone's coming here. มาแล้ว มาแล้ว
Unit lost. Unit
I got a Kira reporting. <laughs>
Unit lost.
อ่ะ
Iron curtain ready.
ผมมี curtain นะ
ใส่ได้จะดีมาก
Unit ready.
ใส่เลยเร็วเร็วเร็ว
Warning, Iron curtain activated. Construction complete.
Setting new course.
Let's do Epoch! Epoch! No! It's the greatest thing we ever had.
Unit ready.
Go, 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 go.
Force shield ready.
พังฐานแร่มันพังฐานแร่มัน
Yes!
พังไป
<laughs>
มีอะไรพังไปมีอะไรพังให้หมด
Unit ready.
พังไปถึง เอ็ม ซี วี ไหม
ถึง
Unit
เออ no
ไม่ใช่ปัญหา
The instrument of doom.
Don't worry pal
It will soon be a wasteland of judgment.
Structure sold. On hold.
Armageddon is here. Excellent. They will run in fear.
Building.
Be patient.
Unit ready.
ข้างหลังเห็นป่ะเดี๋ยวผมจัดการให้
Excellent.
โอเคครับได้
อะไรขึ้นบินทำไม
Ore miner under attack.
ขึ้นบินทำไมขึ้นบินทำไม
Our base is under attack.
แจกอิทยู son of a bitch
สวย
They will run in fear.
They will run in fear.
Iron curtain ready.
ทำไมลูกอู้
I cast
Unit ready. Select target. Warning, iron curtain activated.
ไอ้ผมจัด การไอ้นี่ให้
ไม่ทันแล้ว
Unit lost.
เดี๋ยวผมจัดการพวกไอ้นี่ให้ไอ้พวกมันมันคุ้มหัวใจอ่ะ
Player defeated.
โอเคครับ โอเคครับ งั้นฝากฐานด้วยไปละ
Unit ready.
ส่งดีคอยไป
อพอคลิปอพอคลิปแทงให้อพอคลิปแทงให้ มา
Unit promoted.
ไป ไปกันต่อ
Hello there.
เอ้ย โดนคันที่เป็นบูเทเรน
Unit ready.
ไปต่อสิครับ จังหวะนี้อย่าหยุด
Hello there.
Unit promoted. Unit lost.
Oh, shit. Here we go again.
ก่อนก่อนจะหมดอะขอให้ คุ้ม
Unit ready.
ก่อนจะพังให้หมดเนี่ยขอเอาให้คุ้ม
เฮ้ยอ่ะกูอ่ะกูไม่มี
Unit promoted.
unit สู้แล้ว
โอ้ yes
แต่มึง
elite
Unit lost.
กูไม่มี unit สู้แล้วแต่มึงก็
elite no elite
Unit lost.
เฮ้ยเหลือเหลือป้อมไว้ให้
Unit ready.
tank destroyer ผมยิงผม
Unit lost.
ผมว่าผมว่าไม่
Iron curtain ready. Nuclear missile ready.
Just do it!
อีนิวเคลียร์
Warning, nuclear missile launched. Warning, iron curtain activated.
เออ
Unit ready.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่งอันนี้ผมขอ
โอ้โห
Player defeated. You are victorious.
ปีไหนพังเนี่ย
See that I am blind. Don't turn around, I'm here and now. Don't you see that I am blind? Don't think about tomorrow night. Don't you see that's all last time? Will you remember everything till the night is ending? We know.